สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะกำลังย้ายนะคะย้ายกระชังนะคะ เพื่อที่สิมาเฮ็ดเป็นบ่อกุ้งฝอยนะคะ พี่น้องด้านหลังเฮา
เป็นกระชังลอยพี่น้องขึ้นลงตามน้ำแต่ว่าใส่วัตถุดิบไอ้วัสดุ
จ้ะ อันเก่า
อันเก่าครับโม่มาใส่แล้วก็บ่ได้ซื้อ
จ้า แต่ว่า
ลงทุนหลายครับ
งานจริงงานแม่งเลยค่ะพี่น้องด้านหลังนะคะ
เดี๋ยวสิ present ให้พี่น้องเบิ่งครับกะจังไดก็พาพี่น้องลงน้ำกันเลยครับผม
ค่ะ ไปเลยจ้า ให้ฝ้ายทรายนะคะ ลงคนเดียวค่ะพี่น้อง ลมแรงมากๆลมแรงมาก ช่องนี้นะคะกสิเฮ็ด ใส่กระชังนะคะ2 คูณ 2 เมตรค่ะพี่น้องก็ตามความต้องการของพี่น้องนะคะว่าสิใส่กระชัง สั้นยาวเท่าใดนะคะอันนี้ซึ่งเฮามีกระชังเก่าอยู่แล้วนะคะ2 คูณ 2นะคะ ก็เฮ็ดใส่ไม้ไผ่นะคะแต่ว่าความสูงนะคะฝ่ายซ้ายนี่ เราอยากให้เน้นตรงที่ว่าใส่ขึ้นสูงจากเหนือจากน้ำนะคะสูงจักหน่อยจังซี่นะคะอย่างต่ำอ่ะ บ่ต่ำกว่า60เซนนะคะพี่น้องเพราะว่าเฮาเคยลองเจาะเบิ่งแล้วนะคะกุ้งสามารถไต่ออกได้เด้อค่ะพี่น้อง
มีหลายแนวครับทั้งกุ้งไก่ทั้งปลาโดดเขาพี่น้อง ขาตั้มนะครับ ปลากระโดดเขามันจะเป็นปลาคอนี่เรียบร้อยเลยพี่น้องกุ้
คันปลาคอบ่ยั่งเลยเด้จ้าพี่น้องปลาช่อน
งหลายปานใดก็บ่ย่างครับ
จ้า
ปลาช่อน
ปลาช่อนค่ะถ้าเกิดว่าเป็น ปลาคอปลาช่อนเนี่ยโดดใส่เนี่ยบ่ยั่งนะคะแต่ว่าในสระเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปลาบูนะคะ รู้สึกว่าจะมีปลาบูแต่ว่าเฮาก็ พยายามบ่ให้มันเข้ามาในกระชัง เนี่ยค่ะพี่น้องสามารถนะคะ ไปดัดแปลงนะคะเฮ็ดอยู่หัวอยู่สวนอยู่ฟาร์มได้นะคะอยากกินก้อยกุ้งนะคะก็มาตักค่ะพี่น้อง อยากกินปลาก็ซิดเบ็ดนะคะ
ยิ่งช่วงนี้พี่น้องออกไปไสบ่ได้ ลำบากพี่น้องต้อง ต่างข้างอาหารพี่น้อง
ก็ถือว่าเป็นโจทย์ ในการดำเนินชีวิตเลยเด้ค่ะพี่น้อง เป็นโจทย์ที่แบบว่าเราออกไปไสบ่ได้แล้วเราสิกินหยังนะคะ
ตั้งคลังอาหาร กุ้งหอยปูปลา
อันนี้เป็นกระชังเก่านะคะเราก็เช็คเบิ่งแล้วว่ามันบ่ขาดเราก็สามารถเอามา modify นะคะเฮ็ดใหม่ค่ะพี่น้องซื้อหลายก็เบิดหลายนะคะ ขาดมันพลอย
มันพลอยพี่น้อง ต้องใส่ลวดครับใส่ลวดแทน
เริ่มกระชังที่2นะคะอันแรกเสร็จแล้วค่ะแบบนี้ ต่อไปอันที่2นะคะ